เราเห็นข่าวเรารู้เลย
ครับ
ทัวร์มาแน่
อืม
ทุกคนตกใจหมดเลยเฮ้ย
อืม ปฏิเสธ
ตกใจจริง
ไอการปฏิเสธการติดทีมชาติมันมีหลายทางผมไม่ได้สอนโจรนะแล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าการโกหกมันเป็นสิ่งที่ดีแต่มันจะทำให้เรื่อง
ใช่ใช่
soft ลงเว้ย
อืม
ตอนนี้บุ๊กอะยืนอยู่เงี้ยแล้วคนก็มา
รับทุกอย่างอ่ะ
มามาไอ้บุ๊กมึงออกไปไอ้ดูนั่นน้องอะมันควรจะโดนแบบนี้คนเดียวปะมันควรจะต้องโดนกันทั้งวงนี่ถ้าจะคิดด้วยกันแบบเนี้ยมีใครบอกให้มันทำแบบนี้ป่ะวะเอะอะบุ๊กรับอยู่คนเดียวคือบุ๊กไม่ใช่ทุกอย่างของฟุตบอลไทยจริงๆนะแล้วเราก็ไม่ได้ด่าน้องเขาแต่ตอนเนี้ยผู้ผู้คนถามหาความจริงว่า
อืมรับทุกอย่าง อืม อืม อืม
เฮ้ยแล้วสรุปน้องมันพูดเองเหรอวะมีใครเสี่ยมกับมันป่ะวะมันควรจะ soft กว่านี้เนียนกว่านี้
อืม
อ่ะทางออกที่พี่บอกไอ้คำคำ
ใช่ใช่ ใช่
word ที่มันเอามาใช้อ่ะมันสำคัญมาก
เออ
ถูก
จะจะถอนจะลาจะอะไรเนี่ยให้มันดูด้วยว่าเหตุผลและอะไร
เออ เออ
แล้วเอาตรงๆนะให้ให้บุ๊กคุยกับอิ
ไทม์ไลน์มันสำคัญ
เออ
ชิอิให้เขาวางแผนร่วมกันอ่ะ
ใช่
หรือขนาดที่แผนที่ ไอ้ภาคส่วนไหนส่วนเขาช่วยกันแล้วอ่ะ
อืม
เออ
มันควรจะเป็นทรงนั้นแต่สุดท้าย
อืม
เออ
พอเป็นทรงเนี้ย แม่งเละหมดเลย
เออ
เรื่องของเอกนิษฐ์คือต้องบอกก่อนนะเมื่อวานเนี้ย <coughs> ผมจะเล่าคร่าวๆแล้วกันนะฮะว่ามี ไลน์ของทางสมาคมที่จะรวมนักข่าวไว้หลายไว้หลายร้อยชีวิตเนี่ย
แจกข่าวแจกข่าว
ครับ
เด้งมา
ครับ
เออ
เพื่อเป็นข่าวแจกให้กับทุกสำนัก
ครับ
เอาข่าวตรงเนี้ยซึ่งเปรียบเสมือนคำว่า Official
อืม
ไปลงได้เลยในทุกช่องทาง
อืม
ครับ
มีเด้งมาว่าบุ๊กถอนตัว
อือหือ
ผมเฉยๆนะแต่ไล่อ่านปุ๊บเนี่ยบุ๊กถอนตัวเพราะว่าน้องบอกว่าต้องการกลับไปโฟกัสกับสโมสร
โฟกัส
เออ
ก่อนทีมชาติอันนี้ผมอ่านตามที่ทางสมาคมส่งมาแล้วกันนะ
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็เรียกพิชาอุทาเข้ามาแทนที่
แทน
เออ
นะครับพออันเนี้ยพอลงไปปุ๊บหลายคนก็บอกเฮ้ย มันจริงเหรอ
อืม
มันเป็นอย่างนี้จริงไหม
อือฮึ
ก็เหมือนที่เราบอกว่ามันเป็นข่าวแจกจากข่าวแจกจากสมาคม
สมาคมครับ
ถ้าเราจะไม่ลงมันก็ไม่ได้พอนี้มันคือผ่านคำว่า
ครับ
Official มาแล้ว
อืม
อืม
นะครับแล้วมันก็เลยเป็นเริ่มประเด็นดราม่า
ครับ
การถอนตัวของบุ๊กว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อือฮึ
เออ นี่คือจุดเริ่มต้น
ครับ
เราจะลองมา ไล่เรียงกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมให้ตู่เล่า
อ่ะครับ <laughs> เชิญครับโค้ชทีวีมามาฟังฟังมาอยู่เหมือนกันอะ
ผมหลบผมหลบได้อยู่แล้วเรื่องนี้คือคืออย่างนี้ในเคสเคสเนี้ยมันมีการพูดคุยกันเบื้องต้นแล้วนั่นนะกลับมาจาก
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะครับว่า
อืม
อืม
เฮ้ยมันมีโอกาสที่ไหมที่จะมีการขอตัวบุ๊กกันเกิดขึ้นแต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ได้พูดกันอย่างจริงจัง มันมีการวางแผนกันในที่นี้หมายความว่าทางอูราวะเองเขาก็อันนี้ต้องพูดก่อนนะครับว่าสัญญาของบุ๊กเนี่ยมันยังไม่ไม่ลงตัวกับการที่จะได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพ
อืม
ทาง sport director ของอูราวะก็ส่งมาที่เมืองทองบอกว่าโค้ชคนใหม่นะครับอยากจะเห็นนักเตะทุกคน
ครับ
ที่อูราวะปล่อยไปยืมแล้วก็ที่อยู่ในสังกัดอูราวะเนี่ยเข้ามารวมตัวกันก่อนเพื่อที่จะ
อืม
ครับ
คัดกรองว่าใครจะได้ใช้หรือจะไม่ได้ใช้สำหรับฤดูกาลหน้านะครับก็เป็นช่วง
อืม
pre-season พอดีเขาก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวส่งมาซึ่งซึ่งบุ๊กเนี่ยสถานการณ์ของบุ๊กคลุมเครือมากเพราะว่า
ครับ
จริงๆ คนที่จะเซ็นสัญญายืมตัวเพิ่มอีกหนึ่งปีเนี่ยเป็น sport director แต่คนที่จะใช้คือโค้ช
อืม
อูราวะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปบอกให้โค้ชเฮ้ยใช้บุ๊กสิ
อืมอืม
ใช้บุ๊กสิที่บุ๊กได้ลงเมื่อปีที่แล้วมันมาจาก
โค้ชเก่า
โค้ชคนเดิมสกอร์ซ่าคนเดิมที่
โค้ชเก่าโค้ชเก่าอืม
ครับเขาเชื่อใจ
ชอบใช่ที่เขาชอบ
อืม ชอบมากเลยนะ
ได้
อืมเขาเชื่อใจเชื่อใจ
ทีนี้เนี่ยพอมันมีความพยายามกันเกิดขึ้นแต่มันยังไม่ได้พูดกันอย่างเป็นทางการ มันก็อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน
ครับ
บุ๊กเนี่ยจะบอกสมาคมว่าเดี๋ยวบุ๊กจะเข้ามาแคมป์ล่วงหน้าก่อนที่จะนัดกันก็คือจะมาวันที่หกเลยเพราะว่าเขาวันที่หกก็เตะกันอยู่นัดสุดท้ายใช่ไหมแล้ววันที่เจ็ดเขาจะเข้ามาเขาจะเข้ามาวันนี้วันสุดวันแรกก่อนเลยปรากฏว่า
อืม ครับ ครับ
ในช่วงเวลาที่มีการพูดคุยกันเนี่ยมันเหมือนว่า ทางฝั่ง เมืองทองต้นสังกัดทางฝั่งอูราวะเลสแล้วก็มีทางฝั่งคนกลางที่เป็นเหมือนเอเย่นของบุ๊กนะครับผมหลายหลายคนไม่มีใครพูดชื่อเขาเลยผมพูดผมอาจจะไม่ขอพูดชื่อเขาแล้วกันนะฮะผมพูดเป็นตัวย่อชื่อตัวย่อออ่างนะครับผมเขาคนนี้ก็สนิทกับบุ๊กมาก
อืม ครับ
ในในจังหวะที่ทางฝั่งเมืองทองกำลังลังเลว่าจะขอไม่ขอหรือจะยังไงแต่ว่าแนวโน้มจะขอมีอยู่แล้ว
อืม อืม
ก็ไม่ได้คุยกับสมาคมโดยตรงแต่ว่าเป็นคนเนี้ยที่ก็ไปคุยกับทีมงานของสมาคมบอกว่า
ครับ อืมเป็นตัวแทน
ให้ บุ๊กจะขอตัวไปเก็บตัวกับอูราวะ
อืม
เอ่อผมเข้าใจต้องต้องบอกก่อนว่าประโยชน์ของมันก็มีประโยชน์มันก็คืออนาคตของบุ๊กเอง
ใช่
ครับ
ประโยชน์มันก็คือเรื่องของการที่จะทำธุรกิจต่อกับเจลีกไม่ว่าจะเป็นทั้งการที่เมืองทองจะขายตัวได้
เออ
อืม
รวมไปถึงลิขสิทธิ์เจลีกที่ปีหน้าเนี่ยสยามสปอร์ตจะถ่าย
อืม
แต่ว่ามีแค่เช็คคนเดียวมันก็ดูไม่น่าดูเท่าไหร่ถ้ามีบุ๊กอีกสักคนหนึ่ง
อืมอ่าโอเคโอเค
ครับ
มันก็เหมือนปีปีก่อนที่ต้นปียังมีเจอยู่
ใช่ใช่ใช่
เอาง่ายคือมันมีผลประโยชน์
มันก็จะ
อืม
มันก็จะดูน่าดูทีเนี้ยสิ่งที่สำคัญคือคำพูดมากกว่า
ระยะยาว
ครับ
คำพูดที่คุยกันกับทางทีมงานสมาคมผมคุยกับคนที่เขาติดต่อกับทีมงานสมาคมเรื่องนี้นะเขาบอกผมว่าคนที่คุยแทนบุ๊กเนี่ยเอ่อพูดกับทางทีมงานสมาคมว่า ลงข่าวแบบนี้ก็ได้
หืม
ลงไปเลย น้องผมแข็งแกร่งพอที่จะรับมือ เออถ้า ถ้าผิดจากนี้นะถ้าผิดจากนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาคนมาด่าให้แล้วถ้าผมโดนฟ้องเรื่องนี้ไม่รู้จะฟ้องกูเรื่องอะไรเหมือนกัน
อืม ไม่คือคือผมก็ support ตู่อีกทีหนึ่งว่าผมก็ทีมงานผมก็เช็คไปกับทางสมาคม
ครับ
ใช่
ว่าตกลงเนี่ยมันผ่านมาจากบุ๊กพูดอย่างนี้จริงๆเลยใช่ไหมเขา
ใช่
อืม
ก็บอกว่าลงได้เลยครับ
อืม
แบบนี้เลยครับ
เขาเขาบอกว่าพูดอย่างนี้เลยก็คือก็คือคนจากสมาคมบอกว่าเขาก็ให้ให้ลงอย่างเงี้ยเราพูดกันตรงๆทางสมาคมเขาไม่ใจร้ายหรอกลงข่าวอย่างเงี้ยมันคือฆ่าคนชัดๆทุกคนเห็นคำพูดอะพี่จุนก็เห็น
เออ ถูก
อืมอืม
บอลก็เห็นทุกคนตกใจหมดเลยเฮ้ย
อืม ปฏิเสธ
ตกใจจริง
ไอการปฏิเสธการติดทีมชาติมันมีหลายทางผมไม่ได้สอนโจรนะแล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าการโกหกมันเป็นสิ่งที่ดีแต่มันจะทำให้เรื่องซอฟต์ลงเว้ย
ใช่ใช่
อืม
ซึ่งการที่บุ๊กจะไปเก็บตัวกับอูราวะเลสด้วยเหตุผลแบบเป็นไข้หวัดใหญ่ก่อนเข้าแคมป์เจ็บก่อนเข้าแคมป์แล้วไปโผล่เก็บตัว
อืม อืม
เรื่องโกหกในทุกวันนี้มันมีมากกว่านั้น
อืม
เราจะเห็นกันอยู่ในฟุตบอลไทยอ่ะอย่างนี้คนก็เชื่ออยู่แล้วถูกป่ะพอคนเชื่ออยู่แล้วเนี่ยมันหาเหตุผลมา
อืม อืม
support ได้แต่มันไม่ใช่เหตุผลที่ ขอตัวถอนตัวเพื่อจะไปลุ้นกันเซ็นสัญญาถาวรกับอูราวะเรดมันกลายเป็นว่า ครั้งนี้บุ๊กที่ ถามผมว่าบุ๊กมีส่วนไหมจะบอกไม่มีส่วนไม่ได้ตัวเขาต้องรู้อยู่แล้ว
ถูก ต้องรับรู้
ใครบอกว่าเขาเป็นเด็กอายุยี่สิบสี่ไม่เด็กแล้วครับคนที่เข้ามาคุยด้วยต้นสังกัดเองหรือว่าอูราวะเอง ต้องมีวิธีการผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เคสนี้การถอนตัวมันไม่ใช่เรื่องแปลกแต่มันทำไม่เนียนไม่เนียนมากๆแต่ว่าบางอย่างอ่ะเพื่ออนาคตอ่ะผมคุณอาจจะเห็นผมเป็นคนนิสัยไม่ดีก็ได้นะที่อาจจะชอบโกหกผมอยากให้นึกถึงตอนที่คุณโกหกแฟน
อืมถูกถูก อืม
ว่าซื้อของคอมเครื่องนี้ สองหมื่น แต่คุณบอกว่า ห้าพัน
อืมแม่งดีไม่เคย
อืม
ผมอยากให้พูดให้นึกถึงเคสประมาณนี้แต่โอเคเรื่องนี้มันใหญ่กว่านะเรื่อง
<laughs> เออ อืม
อืม
นี้มันใหญ่กว่ามันเป็นวงกว้างมากกว่าแต่ว่าผมอยากให้นึกถึงเรื่องแบบนี้เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องแบบนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าถ้าเราเข้าใจเขา เราปกป้องเขาแต่สิ่งสำคัญเลยคือเฮ้ยแล้วคุณเอาทีมชาติไว้ไหนอะผมพูดกับไลฟ์ทุกๆครั้งว่าถ้าสุพนัทเหมือนตาที่อยู่ในสถานการณ์ใกล้เคียงกันถึงแม้ว่ารู้ว่าโค้ชจะใช้แล้วแหละ
อืม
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 ถ้าสุพนัทเหมือนตาบอกว่าผมขออยู่กับโค้ชช่วง pre-season เหมือนกัน
อืม
คุณก็ไม่มีสุพนัทเหมือนตาในรายการนี้เหมือนกัน
อืม
อืม
แล้วคุณจะมีสุพนัทเหมือนตาที่เก่งทำไมคุณจะมีบุ๊กเอกนิษฐ์ที่เป็นตัวเจลีกทำไมถ้าทีมชาติไทยมันใช้ไม่ได้
อืม อืม
อืม
อืม
ถ้าคนเชียร์มันไม่เห็นว่าตัวพวกนี้จะมีประโยชน์กับทีมชาติไทย
อืม
แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้บุ๊กอะยืนอยู่เงี้ยแล้วคนก็มา
รับทุกอย่างอ่ะ
มามาไอ้บุ๊กมึงออกไปไอ้ดูนั่นถามตรงๆว่าน้องมันควรจะโดนแบบนี้คนเดียวปะมันควรจะต้องโดนกันทั้งวงนี่ถ้าจะคิดด้วยกันแบบเนี้ยถูกป่ะไม่ใช่แบบว่าเอะอะบุ๊กรับอยู่คนเดียวตอนเนี้ยแล้วไม่มีใครติดต่อบุ๊กได้นะเพราะว่าทุกคนเขาพยายามที่จะติดต่อน้องมา
อืมรับทุกอย่าง อืม อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
ทั้งทั้งหมดอะเพื่อที่จะถามความจริงว่ามันเป็นอะไร
อืมอืมอยากได้ยินจากปาก
ก็เมื่อวานเนี้ย เมื่อวานเนี้ยผมผมเช็คกับทีมงานของของคุณแป้งคุณ
อือฮึ
อืม
แป้งทีมงานคุณแป้งก็บอกติดต่อน้องไม่ได้ค่ะนี่คือเรา
อืม
อืม
พูดเรื่องจริงว่าเราติดต่อน้องไม่ได้
ใช่
ครับ
และเราไม่รู้ว่าจะติดต่อน้องทางไหนเพราะ
ใช่ แล้วมันมีประเด็นมาตั้งแต่ตอนถอนจากชุดที่ไปยุโรปอ่ะ
อืมอืม
มันก็กลายว่าเอ้าถ้าคุณไม่เห็นค่าทีมชาติคุณก็ไม่ต้องไปเตะดิเนี่ยมันก็เป็นโดมิโนอ่ะซึ่งตัวเองอ่ะรู้ข่าวรู้อยู่ในวงการอยู่แล้วอ่ะรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วทำไมไม่ทำให้มัน
ครับ
โอเคถ้าจะเนียนก็ต้องเนียนหน่อย
smooth ที่สุด smooth ด้วยคำพูด
เอา
ถ้าจะเนียนก็ต้องเนียนหน่อยถ้าจะไม่ทำก็ต้องไม่ทำเลย
เอาตรง เอาตรงๆนะถ้าเราไม่ต้องโลกสวยกันเนี่ย
อืม
คือที่ผมได้ยินมาเนี่ยเขาบอกว่าก็มีทีมงานวางแผนให้แล้วตั้งแต่เกมกับญี่ปุ่นที่ที่ที่อุ่นเครื่องกันเขาบอกว่าเกมนั้นเนี่ยยังไงบุ๊กก็เป็นสำรอง
อืม ครับหลังแข่ง อือฮึ ครับ
อืม
ซึ่งตามสูตรบุ๊กสำรองแล้วบุ๊กลงไปเล่น
อืมมีอาการ
และหลังเกมเนี่ยบุ๊กคุยกับอิชิอิและหลังจากนั้นเนี่ยบุ๊กจะกลับมาที่บ้านและบุ๊กก็จะไม่ได้ร่วมทีมไปเอเชียนคัพ
มีอาการบาดเจ็บ อือฮึ อืมเขาจะไม่เรียก
และตอนไปที่ ไปที่ทางอูราวะ ก็ไปขอเขาว่าอย่าเพิ่งลงภาพตอนที่บุ๊กซ้อม
อืม
จริงๆเขาจะให้มาลาอิชิอิก่อนด้วยนะ
ใช่
เขาจะให้มาลาอิชิเมื่อวานก็คือเข้าแคมป์ก่อนแล้วก็
ครับ
อันนี้คือ
คุยกับ คุยกับอิชิอินิดนึงแต่อิชิอิรู้อยู่แล้ว
อันนี้คือสิ่ง อันอันนี้คือสิ่งที่เขาวางแผนเอาไว้แต่ผมแค่
อืมให้มันเดิน
อืม
งงว่า
เดินด้วยดี
ทำไมมันออกมารูปแบบนี้วะ
อืม
มันเร็วไป
มันออกมารูปแบบที่ ต่อให้ใครอ่านประโยคไหนก็ตามอ่ะ
อืม
บุ๊กก็โดนด่า
ใช่
อืม
คือคือบุ๊กไม่ใช่ทุกอย่างของฟุตบอลไทยจริงๆนะแล้วเราก็ไม่ได้ด่าน้องเขาแต่ตอนเนี้ยผู้คนผู้ผู้คนถามหาความจริงว่า
อืม
เฮ้ยแล้วสรุปน้องมันพูดเองเหรอวะมีใครเสี่ยมกับมันเปล่าวะมีใครบอกให้มันทำแบบนี้เปล่าวะ
อืมเข้าใจเข้าใจ
คืออย่างนี้ครับเราเห็นข่าวเรารู้เลย
ครับ
ทัวร์มาแน่
อืมถูก
เราเห็นข่าวเรารู้เลยว่าทัวร์มาเราทำงานมานานนะแล้วเราเข้าใจคนที่บอกว่าอย่าไปด่าบุ๊กเลยเรื่องมันเรื่องมันไม่ได้มีบุ๊กคนเดียวมันมีนักเตะอีกหลายๆคนแต่ว่าจริงๆแล้วการถูกการขอปฏิเสธทีมชาติเพื่อเหตุผลส่วนตัวยังไงก็ไม่พ้นครับกับการที่ทัวร์จะมาลงถูกว่าพี่จุน
ถูก อืม อืมใช่
ใช่เรื่อง
ลองคิดอ่ะในอดีตทีมชาติขอสักทีสิ
คืออย่าลืมว่าการติดทีมชาติอ่ะมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเกียรติประวัติวงตระกูลใช่คือการเล่นทีมชาติครั้งหนึ่งคนก็จะจำเราว่าเอ้ยอันนี้
สูงสุด
ครับ
นักเตะทีมชาติไทย
อ่
ครับ
อันนี้มันก็จะทำให้เราครอบครัวเราตระกูลเราอะไรเงี้ยมันก็ใช่ป่ะคนก็จะจำภาพนี้อย่างเงี้ยชื่อเสียงเรานามสกุลนี้อุ๊บเอ้ยเคยติด
า
เออ
ทีมชาติแต่ปัจจุบันอ่ะทุกคนอ่ะจะไม่มองว่าสโมสรอ่ะมันยิ่งใหญ่
เออ
เพราะว่ารายได้มูลค่า
อืม
โอเคผลงานทีมชาติมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเกียรติประวัติเมื่อก่อนได้เหรียญได้เครื่องราชด้วยนะได้แชมป์เนี่ยได้เครื่องราชได้เหรียญได้เงินรางวัลเมื่อก่อนเราเล่นทีมชาติเพื่ออะไรหนึ่งเหมือนล่าเงินรางวัลด้วย
ครับ อืม อืม
มีเงินรางวัลแล้วมีเงินอัดฉีดกลับมาหาเรามันก็เป็นสิ่งหนึ่งติดทีม
อืม
ครับ
ชาติได้เงินเยอะขึ้น
ครับครับ
แต่เมื่อปัจจุบันอ่ะสโมสร มันมีมูลค่ากว่า
อืม
เด็กก็ยังมองว่าระยะยาวอ่ะการอยู่ทีมชาติคุณอาจติดแค่ปีสองปีหรือสามปี
อืม เล่นเอเชียนคัพก็สี่นัดเต็มที่
เห็นปะ
อืมอืมอ่ะสี่เกม
คืออย่าลืมนะเส้นทางการเดินบางคนอาจจะคิดแค่นั้นเอ้ยเดี๋ยวเล่นไปอีกสิบอีกห้าปีเดี๋ยวเล่นสโมสรก่อนเดี๋ยวกลับมาติดทีมชาติแต่เขาก็เรียกถ้ามึงเก่งพอ
อืมอืม
มันก็อาจจะมุมวิธีการคิดแต่ถ้าถามว่าบุ๊ก
อืม
อืม
เองอ่ะเป็นเด็กดี เป็นเด็กหัวอ่อนเป็นเด็กที่พี่อยู่กับน้องมาพี่รู้ว่าน้องเป็นคนหนึ่งสัมมาคารวะเป็น
อืม
ครับ
อืม
เด็กที่ไม่เคยสะบดใส่ใครอ่ะตอนยูยี่สิบสามอยู่ด้วยกันเนี่ยพี่ก็เรียก
อ่า
อืม
ยูสิบเก้าอยู่พี่มาพี่ก็มาซ้อมตอนน้องมันยูสิบหกเอง
ครับ
นะแล้วพี่ไปอยู่เชียงรายพี่ก็เห็นเด็กคนนี้มาตั้งแต่เยาวชน
อ่าถูกถูกถูก
เออพี่ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน้องมันอ่ะไม่ได้เลวร้ายแ
อืม
อืม
ต่คนรอบข้างอ่ะทำให้น้องมันอ่ะไปติดภาพนี้
กลายเป็นภาพนี้อืม
เราควรจะช่วยน้องมันยังไงแล้วมองกลับกันว่าการที่เขาตัดสินใจเดินอย่างนั้นแล้ว
อืม
วันหนึ่งอ่ะอย่าไปมองว่านี่คือชะงักติดหลังแล้วมันจะกลับมาทีมชาติไม่ได้ไม่ใช่
อืม
อืม
ณเวลานี้ทางออกที่ดีที่สุดของน้องคืออะไรช่วยกันพี่มองว่าเรากำลังมีผู้เล่นหนึ่งคนที่ไปเล่นต่างชาติเราคาดหวังว่ากลับมาเพื่อมาช่วยฟุตบอลไทยแต่ณเวลานี้น้องมันยังอยู่รอยต่อระหว่างจะเล่นสโมสรจะได้เล่นต่อไหม
อื ม อืม
อืม
กับทีมชาติถ้าไปแล้วเขาจะใช้งานต่อเนื่องไหมมันก็คิดอย่างเงี้ยพี่เชื่อในหัวน้อง
อืม
อืม
มันคิดอยู่สองอย่างเฮ้ยงั้นผมขอไปสู้ตรงนู้นก่อนแล้ว
ครับ
อืม
ถ้าผมแข็งตรงนู้นปุ๊บผมจะกลับมาช่วยตอบแทนทีมชาติเออตรงเนี้ยมันก็เลยจุดหนึ่งนั้นด้วยความเป็นเป็นพี่หรือเป็นโค้ชที่เคยอยู่กับน้อง
ครับ ครับ
เออพี่อธิบายอย่างเงี้ยเออ
เราเข้าใจอยู่แล้วพี่เผอิญว่ามันเป็นรายการใหญ่
ใหญ่
อืมเข้าใจเป็นโอกาสที่ดีเหมือนที่เจพูดแหละบอกว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสที่ผู้เล่นเนี่ยสร้างมูลค่าตัวเอง
ที่สี่ปีมีครั้ง เออ
อืม
แล้วผลงานทีมชาติเอเชียนคัพเนี่ยพี่
เออ
ครับ
ครับ
ก็เล่นแต่ว่าอย่าลืมนะแม่ง
ครับ
เสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้นแหละถ้ามันไม่พร้อมจริงๆอ่ะ
อืม
อืม
ถ้าไปในสภาพที่ไม่ดีจริงทั้งทีมและตัวบุคคลอ่ะ
ครับ
มันก็จะแกว่ง
ผมไม่รู้ว่าเรื่องที่ผมพูดจะเป็นไวรัลในวันนี้หรือเปล่านะแต่ผมอยากให้คนที่อยู่ข้างหลังหรือข้างๆบุ๊กช่วยออกมารับผิดหรือว่ารับกับเหตุการณ์ แทนบุ๊กด้วย
อืม
ต้อง
คือไม่ใช่ปล่อยให้เรื่องมันเงียบหายไปครับผมจะบอกให้นะถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้อยู่อ่ะสิ่งที่มันจะขาดหายไปหลังจากนี้เอาสิ่งที่มันจะเจอหลังจากนี้แล้วกัน เอกนิษฐ์ ไปซ้อมกับอูราวะเรดถ้ามีภาพทัวร์จะไปลง
อืม
อืมถูกถูก
ใช่
ถ้าบุ๊กได้ลง ทัวร์จะไปลงที่อูราวะ
ใช่ใช่ถูก
สามถ้าบุ๊กไม่ได้ลงคนจะซ้ำ
อืม กลับมาใช่
อืม
คนจะซ้ำแล้ววันไหนที่หมดสัญญาแล้วกลับมาคนจะซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันจะ
เหตุการณ์เหล่านี้มันจะต่อเนื่องถ้ายังรู้สึกว่าปล่อยให้เรื่องนี้เงียบหายไป
อืม ครับ
คนมันจะขุดมาตลอด
และคือคำถามต่อไปนะผมจะโยนกลับไปที่ญี่ปุ่นเลย
อืม
อืม
ผมถามหน่อยว่า director ของอูราวะจะไม่ถามอิชิเหรอ มันเกิดอะไรขึ้น
ใช่
อืม
ทำไมทำไมเขาถึง ถอนตัวและเขามาอยู่กับเรา
เออ
บอล
เพราะเพราะว่าเขาต้องคุยกันไหมพี่
เออเดี๋ยวพี่เสริมบอลให้นิดนึงในมุมกลับกันอะ อูราวะจะได้อะไรรู้ไหมถ้าบุ๊กมาเล่นในทีมชาติแล้วทำผลงานดี
อืม
อย่างน้อยโค้ชได้เห็นได้ลงเล่นแล้วได้หยิบใช้ได้เลย
อืม
แล้วไม่ต้องไปมองว่าอยู่ในแคมป์แล้วได้ได้ซ้อมในบรรยากาศคือในมุมกลับกันอ่ะมันก็ต้องเป็นแรงผลักดันที่อูราวะเองเขาต้องส่งกลับมาว่าเฮ้ย
อืม ครับ
เฮ้ยมาเล่นมาแสดงผลงานแล้วเดี๋ยวกลับไปสโมสรมันต่อยอดได้
อืมอืม
และอย่าลืมนะ
ทันทีเออ
อืม
ว่านี่คือนักเตะทีมชาติเพียงคนเดียวของอูราวะนะ
ใช่ อืม
อืม
อูราวะเขาไม่มีนักเตะทีมชาติที่เป็นญี่ปุ่นหรือว่าชาติไหนเลยนะ
เนี่ย
คือเขาคืออ่ะโอเคแล้วปีเนี้ย
เพราะ
ที่มันประจวบเหมาะก็คืออูราวะเขาก็เซ็นนักบอลมาโคตรเยอะ
อืม
มันเลยเป็นประเด็นที่ทำให้คนที่อยู่ข้างกายบุ๊กอะ คิดว่าเฮ้ยถ้าไม่ส่งน้องไปตอนเนี้ย
ใช่อันตรายอันตรายสำหรับน้อง
โอกาสโอกาสที่มันจะ
เขาหวังถึงสัญญาถาวรเลย
ไม่ได้อยู่ในทีมเยอะ เออ
เข้าใจ
แต่แต่อันนี้เรื่องนี้เราไม่โทษกันเราเข้าใจสถานการณ์มันมีเหตุผลของมันแต่ว่ามันควรจะซอฟต์กว่านี้เนียนกว่านี้
อืม
อ่ะทางออกที่พี่บอกไอ้คำ
ใช่ใช่ ใช่
อืม
คำ word ที่มันเอามาใช้อ่ะมันสำคัญมาก
เออ
ถูก
จะจะถอนจะลาจะอะไรเนี่ยให้มันดูด้วยว่าเหตุผลและอะไร
เออ เออ
แล้วเอาตรงๆนะให้ให้บุ๊กคุยกับอิ
ไทม์ไลน์มันสำคัญ
เออ
ชิอิให้เขาวางแผนร่วมกันอ่ะ
ใช่
หรือขนาดที่แผนที่ ไอ้ภาคส่วนไหนส่วนเขาช่วยกันแล้วอ่ะ
อืม
เออ
มันควรจะเป็นทรงนั้นแต่สุดท้าย
อืม
เออ
พอเป็นทรงเนี้ย แม่งเละหมดเลย
เออ
เข้าใจใช่ครับ
เพราะผมเชื่อนะว่าคนคนนั้นก็ไม่ได้หวังไม่ดีกับบุ๊ก
อืม
ใช่ครับ
ก็หวังดีแหละแต่ว่าแค่จังหวะมันผิดไปหน่อยแล้วก็เรื่องคำพูดจาเรื่องแนวทางจริงก็หาทางออกช่วยกันได้อะ
อืม ถูกถูก
ใช่ครับ
ผมว่าประเทศไทยมันคอมโพมไมซ์อยู่แล้ว
อ่าฮะ
ก็คืออย่างนี้ผมถามคนถามคนที่เขาทำงานกับอิชิ
อืม
อืม
ถามว่าอิชิรู้สึกไงกับเรื่องนี้เขาบอกกลับมาคำหนึ่งว่าอิชิอยู่เมืองไทยมานานแล้วพี่เขารู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นได้บ้างแล้วเขารู้ว่า
รู้
ใช่
เขาสามารถผ่อนปลนอะไรได้บ้าง
เออ
อืม
ยืดหยุ่นยืดหยุ่น
และยิ่งเป็นคนญี่ปุ่นอ่ะ
ยืดหยุ่นอะไรได้บ้าง
เข้าใจ
เพื่อไปเล่นที่ญี่ปุ่นผมเขา
ใช่
ก็ดี
คงเขาคงเข้าใจอ่ะ
ใช่สมมุติว่าถ้าบุ๊กไม่ได้สัญญาที่อูราวะ
อืม
แล้วเมืองทองจะไม่เอาเหรอ
สัญญาของเมืองทองอยู่ สองพันยี่สิบหก อ่ะ
อ่ะสมมติเมืองทองเอากลับมาแล้วจะขายอ่ะ
เออ
บุ๊กจะมีค่าเหนื่อยมากกว่าเจลีก
ใช่
ใช่
นะ
อืมใช่
ใช่
คือคือ
ใช่
ใช่
คือเข้าใจว่านักเตะอยากเล่นในเจลีกอ่ะอันนี้เข้าใจ
ใช่
อืม
แต่ว่าถ้ามองถึงจุดปลายแล้วอ่ะสุดท้ายไม่มีใครอยู่เจลีกได้
ได้ยาวๆมัน
ได้ถึงสิบปีอยู่แล้วเจก็เยอะสุดแล้วเจ็ดปีอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่
นั่นก็เยอะแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็ต้องกลับมาประเทศไทยอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือการพิสูจน์ตัวเองในในผลงานทุกๆรายการมากกว่า
ครับ
อืม
แล้วเราก็เลือกอ่ะถ้าบุ๊กไม่ได้เล่นแล้วครั้งนี้แล้วไม่ได้ไปอีกผมคิดถามเลยว่า ถ้าสมมติว่าบุ๊กพกโปรไฟล์อูราวะเมื่อฤดูกาลก่อนไปอ่ะ
อืม
แล้วจำเป็นที่มีทีมเจลีกไม่ว่าจะเป็นอูราวะหรืออาบิเล็กหรืออะไรก็ตามที่มันติดต่อเข้ามา
อืม อือฮึ อือฮึ
เมืองทองก็พร้อมปล่อยอยู่แล้ว
อ่าถูกถูก
อืมใช่
มันก็มีโอกาสอื่นๆอีกอ่ะแต่ว่าคืออย่างที่บอกมันมันมันเราไม่ได้บอกว่ามันไม่ควรไปนะ
อืม ครับ
ก็ควรไปได้ครับอยากพิสูจน์ตัวเองอยากได้สัญญาเราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์แบบบุ๊กนี่เราอาจจะไป
อืม
ใช่ใช่
ตัดสินใจแทนน้องมันก็ไม่ได้ถูกป่ะแต่เรามองในภาพรวมว่าเฮ้ยแล้วถ้าสมมติว่าไปอ่ะคุณต้องมีแผนการที่จะซ้อมกว่านี้ดิ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ไม่ใช่แบบไปพูดแบบโอ้โหผมขอลาไปเอ่อซ้อม
ถูก
แสดงตัว
pre-season กับสโมสรครับมันกลายเป็นคุณเห็นแก่ตัวเลยอ่ะ
อืม เหมือนที่เราเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี้ยมันเป็นแผนที่เขา
ครับ
ที่เขาร่างเอาไว้คร่าวๆแล้ว
ครับมันก็เป็นโอกาสที่ดีแหละที่เขาจะต้องไปเรียนรู้ปรับตัวแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าถ้าเจลีกอะถ้าคุณไม่ไม่ไป
ใช่
pre-season กับโค้ชอะ
อืม
มันยากมากเจก็เห็น
มันมันสำคัญมันมันสำคัญ
ใช่
เจก็เห็นเช็คก็เห็นหรือว่าคนอื่นๆก็เห็นหมดแต่ว่าที่
pre-season
อืม
สำคัญคือณชั่วโมงนี้เรามีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่เรากำลังรออยู่
อืม
อืม
เราบอกได้เลยว่าคุณภาพของผู้เล่นไทยในใน squad อะมันมีไม่ถึงที่จะเป็นระดับเอเชียได้หลายๆคนหรอก
อืม
บุ๊กอยู่ในระดับเอเชียเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นมากกว่าไหมถ้าสมมุติว่าบุ๊กยังอยู่กับทีมชาติผมยังยืนยันว่าผมไม่ได้เกลียดแล้วก็ผมไม่ได้ไม่สนับสนุนในการบุ๊กที่บุ๊กจะไปเล่นเจลีกนะครับแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันมีวิธีการที่ดีมากกว่านี้ในการบอกแล้วตามมาด้วยถ้าสมมุติว่ามันจะไม่ได้จริงๆแต่
ใช่
อืม
เราทำเต็มที่เพื่อทีมชาติไทยของเราอ่ะเดี๋ยวโอกาสมันก็จะ comeback กลับมา
อายุยังน้อยเองได้อยู่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
อีกครั้งหนึ่งอ่ะ ถูกป่ะ การันตีว่าไม่มีใครจะหลังจากนี้นะไม่มีใครจำว่าว่าบุ๊กเป็นนักเตะอูราวะแล้วจะมีคนจำว่าบุ๊ก
ปฏิเสธทีมชาติ
ถอนทีมชาติ
ถูกลอง
ก็สู้ๆกันเป็นกำลังใจให้แล้วกันไอ้เหี้ยตบหัวรูปหลังเฉย
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่
ไม่คือ
คือคืออย่างนี้เป็นกำลังใจให้ในทุกๆเรื่องไม่ได้หมายความว่า support ในเรื่องที่ผิดแต่เราก็อยากเห็นเขากลับมาแบบแข็งแกร่งนะ
ใช่ใช่ใช่
เราอยากเห็นเขาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติแล้วเราก็อยากเห็นเขาประสบความสำเร็จในทุกๆรายการคนจะแช่งไม่แช่งอันนั้นอีกเรื่องนึงผมไปห้ามไม่ได้คนจะด่าไม่ด่าอันนั้นผมไปห้ามไม่ได้แต่เราแค่รู้สึกว่าอ่ะไหนๆก็ตัดสินใจไปทางนี้แล้วก็เอาให้มันเต็มที่ให้
อย่างน้อย อืม
เรา
มัน
ใช่
ทุกอย่างมันก็มันมันก็จบไปแล้ว
ครับ
ครับ
ต่อไปเนี้ย move on ไปวิถีต่อไปครับ
อืม
อืม
ไม่รู้ว่านะไม่รู้ว่าทั้งทั้งทั้งคนที่มีประเด็นอยู่
อืม
และบุ๊กจะจะรันอะไรต่อไปยังไงแต่ก็ขอให้
อืม
ขอให้อันเนี้ยเป็นบทเรียนครั้งที่ใหญ่สุดแล้วกันเพราะเพราะ
ครับ
ใช่
ผมเชื่อว่ามันจะมันจะทำอะไรให้ให้บุ๊ก โตขึ้นได้อะเอาเป็นว่าลุยกันต่อไปแล้วกันนะ